ตัว20 หัวนะครับพี่น้องครับ
บนต่อต่อไปก็จะเป็น20หัวก็จะบนต่อเลย
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์แซมครับ
สาธุสาธุ
เสร็จแล้วเนาะพิธีอาจารย์
ก็เพิ่งกำลังเส้น
อ๋อกำลังเส้นนะ
ยังไม่ได้ลาใช่กำลังเส้น
อ๋อ มาเกือบไม่ทันเนาะอาจารย์
อาจารย์กำลัง ใช่เกือบไม่ทัน ถ้าอาจารย์บนต่อลมจะมาเลยเห็นไหมลมเริ่มมาแล้ว
เออลม
ตอนแรกยังไม่มีลม
ยังไม่มีลม
ลมแรงมากเลย
พอ แก้บนเซ่นไหว้เสร็จปุ๊บก็ลมมา
ใช่ใช่
ไอ้หลักๆอาจารย์ได้โชคจากบริเวณนี้ใช่ไหมฮะ
ก็มาขอแล้วก็ได้ งวดเมื่อกี้ก็บอกว่าขอให้ออก09ถ้า09ก็จะแก้บนหัวหมู59หัว
อ๋อ
ทีนี้อาจารย์ก็บนต่อเลย
อ๋อ คนต่อเลย
บนต่อว่าถ้าเกิดได้งวดหน้า3ตัว ก็จะให้ท่านเลย20หัว
20หัวเนี่ยคืองวดวันที่16ใช่ไหมฮะอาจารย์
16 กุมภาพันธ์
16 16 20หัว วันนี้ หลังจากที่เลขออกอาจารย์มีฝันมีอะไรยังครับ
ก็หลังจากเลขออกอาจารย์ก็ฝันว่าโดนตำรวจจับ
โดนตำรวจจับ
แต่วันนั้นออกเลขลาวไปเลยตรงๆเข้าเลย13
อ๋อ
<laughs> ก็
เอาฝันได้ไปแล้วได้13ใช่ไหมครับ
ใช่วันนี้ก็มีลูกศิษย์ที่ได้รับโชคได้รับอะไรเขาก็มากัน
แต่วันนี้อาจารย์มีเลขปล่อยอย่างครับ
ก็ เดี๋ยวอาจารย์จะจุดประทัดเดี๋ยวดูเลขไปพร้อมกัน วันนี้เดี๋ยวจะดูเลขเพราะว่าประทัดเอกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีจุดประทัดเอกจะมีเลขประทัดให้
แต่เลขฝันนี่ยังไม่มีใช่ไหมฮะ
ยังไม่มี
อ๋ออยากให้อาจารย์เล่าความฝัน13ให้ฟังหน่อยครับผมยังไม่เคย
แล้ว ก็ฝันว่าตำรวจจับวันนั้นหวยลาออกพอดี หวยลาออกอันนี้ก็อายุ 31แล้วก็มันก็ออก 13แล้วทีนี้ก็
อายุ31 ครับ
แต่ทีนี้ก็เลยอาจารย์ว่าให้นิมิตใหม่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งสมาธิก่อน นั่งสมาธิ
อ๋อ แต่13นี่ยังไม่ปล่อยใช่ไหมครับอาจารย์ยังไม่ทิ้งใช่ไหมฮะ
ยังก็คือ อาจารย์ก็ยังไม่ตัดใจเพราะว่ามันเป็นนิมิตว่าตำรวจจับอาจจะมีโชคถ้าฝันอย่างนี้หวยจะเข้า ถ้าอาจารย์ฝันอย่างนี้หวยจะเข้าอีกแน่นอน
อ๋อ ครับ
จะได้โชคอีกแน่นอนถ้าฝัน ก็จะได้โชคอีกครั้งหนึ่งพูดง่ายๆจะได้โชคอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งง่ายๆครับ แต่วันนี้หลักๆก็คือมาแก้บนก่อน
มาแก้บนก่อน
หลังจากที่บนไว้9หัว
9หัว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีจุดธูปด้วยเดี๋ยวให้
อ๋อครับ
ครับพี่น้องตามไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับผมครับก็นะครับนู่นนี่นะครับหลัง
ตรงนี้เคยให้หวยเราไปแล้ว3 ตรง
นะครับ เพิ่นว่า อาจารย์เราว่า
ตรงๆเลย
พื้นที่ตรงนี้เราชอบหัวหมูครับพี่น้องครับ
ต้นโพ ใช่ใช่ ตรงนี้ก็จะเคยให้ไปแล้วก็คือตรงๆเลยเขาเรียกต้นโพเงินล้าน
ต้นโพเงินล้านครับพี่น้องครับ
ก็ 519นั่นก็ใช่ตรงนี้ก็ให้โชคให้ไป แต่งวดนี้อาจารย์มั่นใจว่ายังไงก็มาอีกแน่นอนเพราะว่า ก็คือหลังจากหวยออกไปแล้วก็คือฝันดี ฝันว่าโดนตำรวจจับถ้าฝันอย่างนี้ก็คือ ได้โชคต่องวดแน่นอน อาจารย์ก็มั่นใจงวดนี้มั่นใจพอสมควร ตัวเลขยังไม่มีมาปล่อยวันนี้แต่ว่าอาจารย์จะมีตัวเลขหางประทัดให้ ลูกศิษย์ไปเสี่ยงกันก่อน แล้วก็หลังเดี๋ยวเราเซ่นไหว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ครับ
อาจารย์ก็จะมีการอธิษฐานแล้วก็ จุดประทัดแก้บน แล้วก็เราจะดูเลขในประทัดพร้อมกัน ในวันนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆข้างในธรรมดาเพราะว่า ก็มีแต่คนที่ได้รับโชคแล้วก็ที่เข้ามาร่วมกันวันนี้
อาจารย์ที่
เอาคนละไลค์คนละแชร์
พาจุด
คนละไลค์คนละแชร์ไป
จุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้องครับ
งวดต่อไปนี่คือบนไว้20หัวเลย บนไว้20หัวนะครับท่านผู้ชม
นะครับคุณผู้ชมใครเข้ามาเริ่มทำพิธีแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเดินทางมาที่ บ้านเกิดของอาจารย์แซมนะครับหรือว่าบ้านปู่ใหญ่นะครับคุณผู้ชมต้นมะขามแห่งนี้เนาะให้โชคให้ลาภให้หวยแม่นนะครับถูกสามตัวตรงๆมาหลายงวดแล้วนะครับ
เอา พวงมาลัย นิมิตมันก็แม่นพอสมควร นั่งสมาธิไปปุ๊บอาจารย์งวดที่แล้วเนี่ย อาจารย์นั่งสมาธิไปเห็นเลขมันขึ้นมา909เลยตัวอย่างใหญ่ แล้วทีนี้ก็แล้วมานอนฝันอีก อาจารย์ก็มานอนฝันว่า ได้ขับรถขึ้นไปขึ้นมา แล้วทีนี้รถอาจารย์ก็ทะเบียน509
อืม
ทะเบียน509แล้วทีนี้นั่งสมาธิจะเห็นเลขมันขึ้นมา09เลย อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขตัวเดียวกัน ก็เลยว่ายังไงก็มี9แน่นอน ถ้าจะมาก็09เลยตรงๆเลย แล้วทีนี้วันนั้นอาจารย์ก็เข้ามาดูหมา อาจารย์ก็มาเจอต้นโพ พอดีก็ด้วยนี้ก็บอก ถ้า09ออกก็ไปเลยนะ9หัว <laughs> ด้วยความบังเอิญแล้ว ก็เลยมา
อืม ครับ
พาลูกศิษย์มาแก้บนวันนี้ให้กับ
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางท่านอันนี้ แต่งวดนี้อาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับ ถ้าอาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับงวดไหนงวดนั้นหวยมาแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าจะออกอะไรคือหวยอาจารย์เนี่ยมันจะ
อืม อาจารย์มั่นใจ
ถูก มันจะเข้าอีก เพราะอาจารย์เนี่ยเคยให้หวยเข้ามาประมาณ7งวด เนาะ ถูกติดต่อกันมา7งวด แต่ว่างวดที่อาจารย์ไม่ได้ออก YouTube นั่นคือไม่นับนะ แล้วก็หวยอาจารย์จะให้ตัวเด่น แล้วก็ เด่นเข้า2งวด แล้วก็งวดนี้มา09ตรงๆ แต่งวดหน้าอาจารย์คิดว่ามันน่าพลาดรอติดตามได้เลย ก็รอติดตามนี่แหละ YouTube ทุกช่องที่มาหาอาจารย์ ก็จะเป็นคนถ่ายอาจารย์ แล้วก็เราก็ติดตามไป ติดตามแล้วก็ติดตามชม YouTube ทุกช่อง อาจารย์ก็บอกว่า ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเรื่องอะไรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้ได้ แล้วก็ถึงเวลาที่อาจารย์จะเขียนให้ แต่วันนี้อาจารย์จะบอกว่าวันนี้มีแค่เลข ประทัดให้เราไปเสี่ยงดวงเดี๋ยวอาจารย์จะจุดให้ แต่เลขประทัดก็ไม่แน่ไม่นอนนะ เพราะอาจารย์เคยจุดแล้วมันเข้า มัน
เห็นอาจารย์บนไว้แล้วน้องงวดนี้นะอาจารย์
บนไว้แล้ว เพราะว่าถ้าบนไว้ว่าเข้า3ตัวหัวหมูเอาอีก20หัว เดี๋ยว20 หัวก็ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเกินนั้นอีกลูกศิษย์ก็จะเอามาก็ คนละหัวคนละหัวใช่ไหม คนละหัวคนละหัว
โอ้ยถ้าสามตัวสามตัวตรงหนูเป็นเจ้าภาพเลยก็ได้
สามตัวตรงก็เยอะกว่านั้น
หนูเป็นเจ้าภาพเลยหนูเป็นเจ้าภาพเลย
ถวายคนละหัวคนละหัว เพราะ มีเจ้าภาพหนักอยู่แล้ว
อาจารย์เล่าประวัติต้นโพให้ คนฟังนิดนึงว่าเป็นมาอย่างไรต้นโพอาจารย์
ก็ประวัติต้นโพเนี่ยมันเหมือนกับว่าแต่ก่อนมันเกิดคู่กันกับต้นไทร
ต้นโพอะไร
แต่ก่อนสมัยอาจารย์เล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยเคยตัดทิ้งไปแล้วทีหนึ่งแล้วเขาก็เกิดอีกแต่ก่อนก็เกิดคู่กัน และสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์เล็กๆมันจะมีเหมือนกับว่าอาจารย์มองมาเป็นนก เหมือนไก่ตัวใหญ่เลยตัวสีดำเลย ตาสีแดงเลยเห็นกับตาเลยนะ แล้วก็ยืนอยู่ก่อนที่อาจารย์จะเจออาจารย์ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแต่ก่อนมันจะเป็นสระเก่าอยู่ตรงนี้ ทางเกวียนโบราณนะตรงเนี้ยเป็น ยังไม่ได้ทำมาในสมัยโบราณ ก็อาจารย์ก็มองไปเห็นยืนตาแดงเลย
อืม
แต่เป็นนกนะตัวใหญ่เลยนะ
โอ้
เป็นไก่นี่แหละตัวใหญ่ทีนี้ก็
ใจ
ตอนเด็กๆอาจารย์เห็นก็กลัวไงทีนี้ก็ กลัวก็เลยวิ่งหนีไปบอกคนให้มาดูว่าอาจารย์เห็นอะไรไม่รู้ยืนตัวใหญ่มาก็หาย ก็อยู่ตรงนี้ ทีนี้ต้นโพก็เกิดขึ้นเกิดก็ทีนี้ก็ปล่อยให้เกิดเป็นเกิด แต่ตรงนี้อาจารย์เคยขอหวยเราประมาณ3 งวดซ้อน คือขอว่าหวยจะออกอะไรให้จุดธูป ขึ้นมาเป็นตัวเลขที่จะออก3 งวดเลยนะที่อาจารย์จุด
แล้วที่ไปที่มาที่อาจารย์บอกต้นโพให้เป็นเงินล้านตอนนั้นให้ตอนไหนอาจารย์ที่ว่า
ก็ ช่วงนั้นที่อาจารย์ตอน YouTube ยังไม่ได้มาทำข่าว
ครับ
อาจารย์ก็มานั่งอยู่นี่ ก็บอกว่าขอหวยนะ3 ตัว งวดนี้บอกว่าให้มันออก519นะ
อ๋อปีที่แล้ว
ก็ 519ปีที่แล้ว เมื่อ
ต้นปีนะ
อาจารย์ก็ให้ไปเลยเขียน519ออก519เลย
ตรงๆเลย
ตรงๆแล้วก็3 ตัวก็จะมี903 605ที่อาจารย์ให้ตรงๆไว้นะ แล้วก็3 ตัวนี่จะมาแต่2 ตัวนี่มาจนลืมแล้วไม่รู้มาตัวไหนเพราะถูกบ่อย2 ตัว <laughs> 2 ตัวนี่ให้ถูกบ่อย แต่เลข3 ตัวนี่อาจารย์นับได้เลยว่ามันเข้ามากี่งวดกี่งวดมีตัวไหนตัวไหนบ้างแล้วก็มีถูกแล้วรางวัลที่1ก็มีลูกศิษย์ถูก ได้6 ล้าน
นี่ที่ไปที่มาต้นโพเงินล้านนะจ๊ะ
ใช่ใช่นี่แหละถึงเรียกว่าต้นโพเงินล้านเพราะว่าได้จับเงินล้านมาแล้ว <laughs> ก็เลยเรียกว่าต้นโพเงินล้าน
ชื่อ เป็นประวัติ ต้นโพเงิน
วันนี้ก็เลยลูกศิษย์ก็เลยมีโอกาสมาหาอาจารย์ก็เลยมา เรื่องของการแก้บน
ใหญ่อาจารย์เป็นคนอยู่
ได้มาแล้วนะครับ มีโลดเบิ้ลนะครับ ขอแชร์นะครับ คุณผู้ชมใครแชร์ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับใครแชร์ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
ใครที่รับชมอยู่ทุกช่อง
แล้วก็ใครพิมพ์สาธุสาธุก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใครที่รับชมอยู่ทุกช่องก็กดไลค์กดแชร์เลยนะ
ครับ
วันนี้เป็นวันมงคลที่อาจารย์ได้มาแก้บน
ครับ
แล้วก็ทุกช่องเลยกดไลค์กดแชร์
ครับ
ครับกดไล
กด
อาจารย์
ค์กดแชร์ครับ
ไลค์กดแชร์ออกไป เพราะว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะถูกหวยแน่นอน
ครับ ครับ
ถูกหวยแน่นอน กดไลค์กดแชร์ถูกหวยแน่นอน
สาธุนะครับคุณผู้ชม เลขมาแล้วครับเลขอ๋อ
เอาเลยครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ประกาศดังๆเลยก็ได้เนอะรู้สึกว่าจะมองไม่เห็นนะตอนนี้ ครับกล้องเยอะมากนะครับ
กล่องเยอะกล่องเยอะ
หลายจนหาหมองเขาบ่ได้
ครับแต่ละคนก็สองสามกล้อง
อ้าว
เลขหางประทัดก็คือ
ครับ
758
758
758
กับ 42
42
758 42
758
758กับ
นะ 758
758 42
42
758 กับ 42ครับอาจารย์
42
758กับ 42
เลขแก้บนวันนี้ได้758กับ42เด้อ
758กับ 42เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ครับ
75ก็ตรงกับทะเบียนรถอาจารย์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
เตรียมเรื่องยังไม่ออกเนาะ
ครับผม
ด้านหน้า
758กับ42
758กับ 42
758และ 42
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์
758กับ 42ครับพี่น้องครับ
อาจารย์มีเลขทูบด้วยไหมครับ
ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์หน่อยเด้อ
พิมพ์ครับ
มี
758กับเลข2
758
แก้บน
758กับ42นะครับคุณผู้ชมพิมพ์กันด้วยนะครับพิมพ์กันด้วยเด้อ
758กับ 42 FC
เดี๋ยวรอเลขทูบนะครับรอเลขทูบนะครับ758กับ 42
758กับ 42เลขประทัดเด้อเอาไปเสี่ยง
ฝั่งนี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
เลขประทัดเอาหมุนหมุน
ดู
หมุนทางนี้ด้วย
หมุนหมุนครับอาจารย์
หมุน
758กับ42
อาจารย์หมุนมาแล้วครับคุณชมหมุนมาแล้วเด้อ
758กับ 42
ครับคุณไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เอาดูให้ชัดๆดูให้ชัดๆค่อยๆหมุนมาแล้ว
FC พิมพ์
758 กับ
ครับ
แบ่งปันกันด้วยครับบอกแอด
42 นะ
พิมพ์สาธุสาธุนะครับ758กับ42นะครับคุณผู้ชม
ส่องไม่เห็นนะครับ กดแชร์กัน
อาจารย์หมุนมาแล้วหมุนมาแล้วพี่น้องหมุนมาแล้ว
758
หมุนฝั่งนี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
เอาดูชัดๆทางนี้ด้วยนะครับอาจารย์นี่ชัดเจนครับ
แดดส่งมาเนาะ
ชัดเจนชัดเจน
นี่นะครับอาจารย์ครับ
758กับ 4
758กับ42
ฝั่งนี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
758กับ42
758 42เด้อพิมพ์เอาครับ FC นะครับ
พิมพ์เอาเลขหางประทัดเด้อแต่เลขอาจารย์ยังไม่ปล่อยเด้อ
อ๋อ ครับ
นี่เลยครับ
ฝั่งนี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้เอาเลขหางประทัดไปก่อน
เอาเลขหางประทัดไปก่อนเอาฟังผุนน้ำในอาจารย์ครับ
ฝั่งนี้ครับโอ
แต่อาจารย์บอกว่าสวยนะครับเลขนี้สวยไหมอาจารย์
้
สวยเพราะว่ามันตรงกับเลข
758แล้วก็ 42 ครับพี่น้องครับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอาจารย์
ตรงกับเลขทะเบียนรถอาจารย์เลยครับพี่น้องครับ
ได้198
198
เลขยังเลขทูบอาจารย์
เลขทูป198
เลขทูป 198
เลขทูบ 198ครับ
แต่ว่าเลขนี้ก็สวยนะเนี่ย758 กับ 42
เลขหางประทัด
แต่อาจารย์บอกว่าสวยนะครับแต่ว่าอาจารย์
ครับ
สวยสวยสวย
ต้องรอนั่งสมาธิก่อน
สวยพี่น้องสวยครับสวย
ใครที่จะไปเสี่ยงดวงก็เอาไปเสี่ยงดวงกันก่อน
ไวมากเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
ใครที่เสี่ยงดวงก็เสี่ยงดวงกันก่อน
หรือจะเอาไปต่างประเทศก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ไปต่างประเทศก็ได้
ไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้
758กับ